بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. لقد قال تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم وقال نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك وفرض الله عز وجل عليكم صيامه تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. صدق الله العظيم وصدق على رسوله الكريم. ท่านพี่น้องที่ศรัทธามั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอเตือนตัวผมเองต่อท่านทั้งหลายต่อการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆท่านพี่น้องครับ เราอยู่ในชะรอมฎอน อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วง กลางรอมฎอนแล้ว ซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ตรัส ไว้ให้กับพวกเราว่า เราได้กำหนด การถือศีลอดเป็นข้อบังคับ กับพวกเรา สำหรับกลุ่มชนที่เป็นมุสลิม เหมือนดังที่พระองค์ทรง ใช้เป็น ข้อบังคับสำหรับกลุ่มชนก่อนหน้าเรา หรือในยุคก่อนๆแล้วเราได้บอกกับเราว่าละอัลละกุมตัตตะกูล เพื่อที่พวกเจ้านั้น จะได้เป็นผู้ที่ตักวา เป็นมุตตะกีน ผู้ที่มีความยำเกรง และมีหลายๆอายะห์ในอัลกุรอาน ซึ่งเราได้ตรัสถึงญันนะห์สวงสวรรค์นั้น วะอิดดัตลิลมุตตะกีน ข้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับคนที่มีตักวามีความยำเกรง ท่านพี่น้องครับ ถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แจ้งถึงบรรยากาศ ในชะรอมฎอน ได้บอกกับพวกเราว่า รอมฎอนนั้น ได้มาถึงพวกเจ้า รอมฎอนนั้น พระรอซูลุลลอฮ์บอกว่าเป็นเดือนที่มีความจำเริญ เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ได้ กำหนด การถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนนั้น เป็นข้อบังคับบนพวกเจ้าทั้งหลาย และบรรดา ฟ้าต่างๆนั้น ก็ถูกเปิด บรรดาประตู นรกทุกบานนั้นก็ถูกปิดลง บรรดาชัยฏอนทั้งหลายนั้นถูกพันธนาการ และสำหรับอัลลอฮ์แล้วยังมีค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ำคืนที่ ดีกว่าพันเดือน นั่นคือค่ำคืนที่ การที่ เราทำ หน้าที่ ในการปฏิบัติการงานใดก็ตาม ที่เป็นการงานที่ดีนั้น จะได้รับการตอบแทน มากกว่าการกระทำ ทั้งพันเดือน ซึ่งใครที่ พังพลาดความดีของค่ำคืนนั้น เขาจะไม่รับความดีอันใด ท่านพี่น้องครับ ในเมื่อ บรรยากาศในชารอมฎอนนั้น ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลิศ ถือว่าเป็นโอกาสทอง สำหรับการที่ เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ของบรรดาผู้ที่มุตตะกีน ผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้จัดเตรียมสวงสวรรค์อันสถาพรไว้ให้ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงตนเองในชะรอมฎอนนั้นเนี่ย จึงเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเราได้เปิดโอกาสให้แล้วเนี่ย และเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้ในชะรอมฎอน ด้วยกับบรรยากาศที่เอื้ออำนวย มันก็ยากในการที่เรา ออกจากรอมฎอนไปแล้วเนี่ย เราคิดว่า เราหวังว่าที่จะไปปรับปรุงตนเอง นอกรอมฎอน ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ทุกคนว่า เราต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตนเองไหม เพื่อที่ จะทำให้ข้อบกพร่องของตนเองที่มีอยู่นั้นเนี่ย เปลี่ยนแปลงดีขึ้น และความผิด บาปต่างๆที่ติดอยู่กับตัวเรานั้นให้หลุดพ้นออกไปจากตัวเรา ท่านพี่น้องครับ สิ่งที่อยากจะ คุยกับท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็คงจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา รอมฎอนเป็นก้าวหนึ่ง ที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตนเอง สำหรับคนที่ ละทิ้งการละหมาดให้เวลา คนที่ไม่เคยนมาดเลย หรือไม่ก็ ทำบ้างทิ้งบ้าง หรือไม่ก็ล่าช้าในการ นมาด หรือไม่เคย มาละหมาดญะมาอะห์เลย ดังนั้นท่านพี่น้องหลายชาวรอมฎอนจะเป็นโอกาสในการที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เป็นฟรดู เป็นความ จำเป็นบนตัวเราที่เราละเลยบกพร่อง โอกาสในรอมฎอนนั้นเราจะเห็นว่าทำให้เรานั้น มุ่งมั่นทุ่มเท มีผู้คนมากมาย ที่ นำพาตัวเองไปสู่นมาดให้ตรงเวลา นำพาตนเองมาสู่มัสยิดมาละหมาดญะมาอะห์อย่างที่เราได้เห็นกัน นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดท่านพี่น้อง ที่เราจะต้องรักษาบรรยากาศเหล่านี้ไว้ เพราะว่าการงานแรก ที่มนุษย์จะถูกสอบสวนในวันกิยามะฮ์นั้น คือการละหมาด ถ้ารอซูลุลลอฮ์บอกว่า อิซาซุลิฮัสซุลิฮะ ซาอิรุอามาลี บอกว่าถ้าการละหมาดนั้นเนี่ย ถูกต้อง สมบูรณ์ มันจะทำให้การงานอื่นๆนั้นเนี่ย ดีไปด้วย ว่าอิซาฟัสดัตฟัสดาซาอิรุอามาลี แต่ถ้าเราบกพร่องในเรื่องของการละหมาด ก็จะทำให้การงานอื่นนั้นคอยบกพร่องเสียหายไปด้วย ท่านพี่น้องครับ รอมฎอนนั้น เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลง จากความเคยชิน โดยเฉพาะการพูดการจา ท่านพี่น้อง เราจะต้องเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมของเราในเรื่องของการพูด ไปในทาง ที่ดี กับชีวิตที่เหลืออยู่ เพราะว่าคำพูดที่ดีนั้นท่านพี่น้องเป็นซอดากอฮ์ การรักษาลิ้นของเรานั้นจะเป็นหนทางหนึ่งที่เราจะก้าวสู่ญันนะห์ของอัลลอฮ์ และให้เรารอดพ้นจากไฟนรก ดังมีหะดีษซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมว่าอันนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอัน ท่านนบีฮุรอยเราะห์ ท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว จากท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอินนัลอับดะยะตะกัลลัมุบิลกะลิมะติ มินริดวานิลลาห์ลายุลกิละฮาบาลันยัรฟะอุลลอฮุบิฮาดะรอญาติน ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่า แท้จริงบ่าวคนหนึ่ง เขาได้พูดด้วยถ้อยคำหนึ่ง ที่เป็นที่พอใจของอัลลอฮ์ โดยที่ เขาไม่ได้ พูดด้วยถ้อยคำนั้น ซึ่ง ไม่ได้ใส่ใจ ยัรฟะอุลลอฮุบิฮัดดะรอยาต อัลลอฮ์จะยกระดับชั้น ต่างๆให้ด้วยกับคำพูดนั้น วะอินนัลอับดะลิยะตะกัลลัมุลกะลิมะมินซัคติลลา ลายุลกีละฮาบาลันยะฮวีบิฮาฟีญะฮันนัม บอกว่า บ่าวคนหนึ่ง พูดด้วยถ้อยคำหนึ่ง ที่เป็นที่เกรี้ยวโกรธของอัลลอฮ์ โดยที่เขาไม่ได้ใส่ใจ ยะวีบิฮาฟีญะฮันนัม ถ้อยคำนั้นก็จะนำพาไปสู่ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย นี่คือรอมฎอน โอกาสอันประเสริฐโอกาสอันดียิ่ง ที่เรานั้นจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง ท่านพี่น้องทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่ง ที่จะต้องเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องปกติของผู้คนที่อยู่ในสังคม ที่จะมีการขัดแย้งบาดหมางกัน เราจะต้องรู้จากการให้อภัย รู้จากการระวาง เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสว่าฟะฟูวัสฟะฮูฮัตตายาติยัลลอฮุบิอัมริฮิอินนัลลอฮะอะลากุลลิชัยอินกอดีร จงให้อภัย จงระวาง จนกว่าอัลลอฮ์นั้น จะมีคำสั่งลงมา แท้จริงอัลลอฮ์นั้น ทรงเดชานุภาพ ต่อสรรพสิ่งทั้งหมด ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย การที่ เราจะต้องให้อภัยต่อกัน เราที่เราจะต้องระวัง ไม่ปักใจอยู่กับสิ่งที่เราเครียดแค้น สิ่งที่เราเจ็บจำนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้ที่เป็นมุสลิมเป็นมุมินนั้นจะต้องขจัดออกจากตนเอง ท่านพี่น้องทั้งหลาย อีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคุณภาพชีวิต ถ้าเรานั้นเป็นคนที่ยัง จมอยู่กับการฝ่าฝืน จมกับสิ่งที่ มันเป็น หลุมดำที่ทำให้ตัวเรานั้น ได้รับสิ่งที่ เป็นอาซาบ เป็นบาปที่ติดตัวเราอยู่ เราจะต้องรีบเร่งสู่การเตาบะห์การกลับเนื้อกลับตัวการสำนึก พี่น้องที่รักยิ่งนะเราครับ มนุษย์ทุกคนนั้น ย่อมมีความผิด ไม่มากก็น้อย หน้าที่ก็คือนำพาตนเองไปสู่การเปลี่ยนแปลง อย่าได้จมปักอยู่กับความผิดพลาด หรือยังเป็นผู้ที่ฝ่าฝืน ที่ก็คือต้องรีบเร่ง สู่การเตาบะห์ ต่อการกลับเนื้อกลับตัว การสำนึก ต่อการอ้อนวอนต่ออัลลอฮ์ เพื่อที่จะให้พระองค์นั้นทรง อภัยลบล้างความผิดที่ผ่านมา พระองค์ได้ตรัสไว้ ในซูเราะตุลกอฟิรอายะห์ที่3ว่ากอฟิริดดัมบิ วะกอลิบิตเตาบิชะดีดุลอิกาบ ซิตเตาลิลาอิลาฮะอิลลาฮุวะ อิลัยฮิลมะซีร องค์ทรงเป็นผู้ที่ อภัยโทษ อภัยบาป พระองค์เป็นผู้ที่ตอบรับ การลุกโทษ พระองค์ทรงเข้มงวดในการลงโทษ พระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระองค์ และยังพระองค์เท่านั้น คือการกลับไป ฉะนั้น หน้าที่ของเราทุกคน ก็คือการขออภัยโทษ เพื่อให้ได้รับความเมตตา ที่เปี่ยมล้นจากพระองค์ เพราะในที่สุดแล้วเราทุกคนจะต้องไปกลับไปหาพระองค์เพื่อการสอบสวน เพื่อการตอบแทนและการลงโทษ รอมฎอนก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เรานั้น จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยเข้าหาอัลกุรอาน เพราะอัลกุรอานนั้นเป็นสาร เป็นสื่อ ที่อัลลอฮ์นั้น สื่อถึงมนุษย์ทุกคน ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาอัศฮาบ อิมมะห์ ที่เป็นปราชญ์อิสลามนั้น ก็จะใส่ใจ ต่ออัลกุรอานในชาติรอมฎอนอย่างมากมาย งานการไข้ควร การท่องจำ หรือการที่ อัลกุรอานนั้น มาปฏิบัติ หรือการนำมาละหมาดในยามค่ำคืน ท่านพี่น้องทั้งหลาย จึงเป็นอีกก้าวหนึ่งในรอมฎอนนั้นเนี่ย เราได้ใส่ใจเข้มงวดกับตนเอง เราก็จะสามารถที่จะนำไปปฏิบัติในรอมฎอนได้ นอกรอมฎอนได้ว่า เมื่ออยู่นอกรอมฎอนนั้น เราจะกำหนดเวลากฎเกณฑ์ให้กับตัวเราได้ใส่ใจอัลกุรอานได้อย่างไร เพราะว่ากุรอานและการถือศีลอดนั้น จะเป็นตัวที่ไปยืนยัน จะเป็นตัวช่วยให้กับเราในวันกิยามะห์ กุรอานและการถือศีลอดนั้น อัลลอฮ์จะไปยืนยันว่าตัวเราเมื่ออยู่ในโลกดุนยานั้น เราได้นำพาใส่ใจ ปฏิบัติ ต่อการถือศีลอด และการอ่านอัลกุรอานอย่างไร หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา สิ่งที่ทุกคนนั้นขนขวายหวงแหน ทุกจะรักษา ท่านพี่ แล้วก็การจ่ายซะกาตนั้น ได้ เพิ่มพูนให้กับตัวเราอย่างมากมาย เพราะกันกับเราว่าการจ่าย ซอดากอฮ์จากนั้น มันเกิน และจะได้รับการเพิ่มพูนอย่างมากมาย เราได้ตรัสไว้ว่ายัมฮะกุลลอฮุริบาวะยุรบิศซอดะกอต อัลลอฮ์จะให้ ริบาหรือดอกเบี้ยนั้นเนี่ย ล่อยหลอไป แต่พระองค์จะทำให้การบริจาคต่างๆนั้น จำเริญและมีการเพิ่มพูนขึ้น ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายเราจะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ ทรัพย์ที่เราแสวงหาไปไว้อย่างมากมาย พี่น้องทั้งหลาย มันไม่จากเราไปเราก็ต้องทิ้งจากไป สิ่งที่จะไปเป็นต้นทุนให้กับเรา จริงๆนั้นก็คือต้นทุนในวันกิยามะห์ สิ่งที่เราได้บริจาคเราได้แจกจ่ายไป เราได้พดุงสังคมด้วยกับทรัพย์สินเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นต้นทุนสำหรับเราอย่างแท้จริงในวันกิยามะห์ รอมฎอนนั้น จะซิกิรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆค่ำคืน ในยามเช้าในยามกลางวัน ว่ายาอัยยูฮะลลซีนาอามานุซกุรุลลอฮะซิกรันกะซีรอ วะซับบิฮูฮุบุกเราะตัววะซีลา ผู้ศรัทธาเอ๋ย จงรำลึกถึงอัลลอฮ์ ด้วยการรำลึกที่มากมาย และจงสดุดีต่อพระองค์ ทั้งในยามเช้าและยามเย็น โดยเฉพาะชีวิตนอกรอมฎอนนั้นเราหมกมุ่นอยู่กับด้านอื่นมากกว่า การที่เราจะทำ ซิกรต่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ หรือว่าอัลลอฮฺอักบัรสิ่งเหล่านี้เราไม่ค่อยได้ปฏิบัติ แต่รอมฎอนนั้นเป็นโอกาสที่เรา จะปฏิบัติแล้วก็สร้างความเคยชินให้กับชีวิตเราที่เหลืออยู่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียไว้กับพวกเราว่า ลายะซาลุลีซานุกะ รัตบัมมินซิกริลลาห์ เจ้านั้น ชุ่มฉ่ำไปด้วยการ รำลึกถึงอัลลอฮ์ ฉะนั้น ชีวิตของมุสลิมจะต้องผูกพันต่อสิ่งนี้ ตลอดกาล ท่านพี่น้องทั้งหลาย บางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องหนึ่ง ก็คือการที่ เรา จะกล่าวอะไรขึ้นมาก็ตามบางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่จริง หรือที่เราเรียกว่าการโกหก เคยชิน หรือมันเป็นอาดาต ซัยอะห์ เป็นความไปชินหรือประเพณีที่ไม่ดีเลย จำเป็นที่จะต้องพูดในสิ่งที่เป็นสัจธรรม ไปสิ่งที่ถูกต้อง เราจะต้องสร้างความซื่อสัตย์ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง จากซบ เขาได้กล่าวว่า มีคนกล่าวถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อายะกูนุลมุมินุ ยาบานัน เป็นมุมินนั้นเนี่ย เป็นคนที่ขี้ขลาด เพราะก็ละบอกว่ามี ใช่มี ฟะยะกูลุละฮูอายะกูนุมุมินุบะคีลัน ฟะกอละนะ ก็ถาม โอ้รอซูลุลลอฮ์ มีมุมินที่ตระหนี่เหนียวไหม ฟะกอละนะอัมใช่ มี วะกีละละฮูอายะกูนุลมุมินุกัซซาบัน ฟะกอละลา มีคนถามต่อว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ นั้นมีไหมที่จะเป็นคนที่โกหกมดเท็จ ฟะกอละ ฉะนั้นคนที่เป็นมุมินนั้นจะต้องไม่โกหก จะต้องสัจธรรมการที่ถูกถามว่าเป็นคนที่ ขาดกลัวเป็นคนที่ตระหนี่เหนียว นบีว่าเป็นไปได้มีในหมู่มุมิน แต่นั้นไม่ใช่ลักษณะของมุมินจะต้องไม่มี ท่านพี่น้อง จะต้องปรับปรุง เปลี่ยนถ้าเราต้องการที่จะให้ ได้รับริสกีเพิ่มพูนต่อเนื่อง การ จะทำให้เราชีวิต อายุของเรานั้นยืนยาว เราเข้าใจกันว่าในวันนั้นในวันนี้อ่านยาซินกี่จบ และจะต่ออายุไม่ใช่ สิ่งที่ศาสนาบอกไว้ สิ่งที่รอซูลได้บอกไว้บอกว่าการที่อายุเราจะยืนยาวนั้น มีสัมพันธ์ที่ดีกับเครือญาติ อัลลอฮ์ว่ามันวะซอละฮาวะซอละฮุลลอฮุตะอาลา ใครที่มีสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง เครือญาตินั้น อัลลอฮ์ก็กับเขา เราจะได้ต้องการให้มีริสกีเพิ่มพูน ต้องการให้มียืนยาวนั้นนั่นคือการที่เรานั้นจะต้องสัมพันธ์กับเครือญาติ จะต้องมีการเยี่ยมเยียนกัน ตระหนักที่แต่ละคนได้รับ หรือว่าความเดือดร้อนความต้องการ ที่มีอยู่ นั้นจะต้อง เกื้อกูลช่วยเหลือกันท่านพี่น้องทั้งหลาย การที่เรา อยู่ในรอมฎอนนั้น สิ่งที่เราจะเริ่มต้นสู่การเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เพื่อเราจะก้าวสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า กอลัลลอฮุอัซซะวะญัลละ อัลเลาะห์ ได้ตรัสไปว่าอิซาตะกอรบะอับดีมินนีชิบรอน ตะกอรับตุมินฮูซีรออัน อัลเลาะห์ทรงตรัสว่า เมื่อบ่าวคนหนึ่ง ได้ มาหาฉัน คืบหนึ่ง ตะกอรับตุมินฮูซีรออัน ข้าจะก้าวไปหาเขาศอกหนึ่ง วะอิซาตะกอรบะมินนีซีรออันตะกอรับมินฮูบาอัน ถ้าเขาก้าวมาหาฉันเนี่ยศอกหนึ่ง ข้าจะก้าวไปหาเขานั้น วะอิซาอาตานียัมชีอะตัยตุฮูฮารวะตัน ถ้าเขา เดินมายังข้า ข้าจะรีบเร่ง ไปหาเขา ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย การเปลี่ยนสภาพตนเอง การที่ เรา เป็นคนดีของอัลลอฮ์ ไม่ใช่ นั่งนึกว่า วันนี้ ถึงจะเปลี่ยนแปลง การจะเปลี่ยนกระทำ กับตนเองนั้น อย่างรีบเร่งที่สุด ท่านพี่น้องทั้งหลาย ท้ายที่สุดนี้ เราทุกคนจะต้องรู้ และตระหนัก ว่าอันนัลลอฮฺตะอาลาลายุฆอยรุมาบิกอมิน ฮัตตายุฆอยรุมาบิอัมฟุซิฮิม เราจะต้องรู้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์ไม่ เปลี่ยนแปลง ชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด จนกว่าพวกเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเอง ฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราทุกคน เมื่อโอกาสทองในรอมฎอนที่เรายังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะ จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเอง ไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ที่อัลลอฮ์ได้วาง อัลลอฮ์ได้กำหนด ที่จะจัดเตรียมรางวัล แล้วก็สวงสวรรค์อันสถาพรไว้ให้ อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลีวะลักุมวะซาอิริลมุสลิมีนกุลลิฮิมวัสตัฆฟิรุอินนะฮุวะกอฟูรเราะฮีม